魔漢光殺法。
เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม MysteryMidir นะครับใน Dragon Ball Legends อีกเช่นเคย และคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของโกคูเด็ก GT นะครับผมร่างซูเปอร์ไซย่า3 นั่นเอง หลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมานะก็บอกเลยนะครับว่าการ ZENKAI ครั้งนี้นะครับทำให้เขานั้นเก่งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ <laughs> เก่งขึ้นมานิดนึงจริงๆนะครับ ก็สิ่งที่ทำให้เขาเก่งขึ้นมานะครับ ก็มีแค่ 2 อย่างเลยนะครับ ก็จะเป็นโควนูนะครับในการ์ดเขียวนะที่ทำให้เขานั้นสามารถ combo ต่อได้นะครับ หลังจากการ์ดเขียวนะฮะ แล้วก็ buff damage นะครับเมื่อศัตรูสับตัวนะครับ แต่ส่วนที่ buff เข้ามาจริงๆนะครับ จะเป็นทางด้านของการ support ให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็การรับ damage ซะมากกว่านะครับผม ด้วย ability นะครับในการลด sub เขานะครับเมื่อถูกศัตรูโจมตีนะครับผมหรือว่าตอนศัตรูกดการ์ด Ultimate นั่นเองนะครับผมจากที่ตัวมันลด sub เขาบ้าๆอยู่แล้วเนี่ยก็ลด sub เขาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับและยังมี buff damage ให้เพื่อนที่เป็น tag ซุน Family นะครับแล้วก็ tag GT ด้วยนะครับ 20% นะครับเมื่อเวลาเราสับตัวออกนั่นเองนะครับผมมี ability ในการลดคีศัตรูนะครับผมทุกครั้งที่โดนโจมตีนะครับ 4 ครั้ง แล้วก็มีเด้งเลือด 15% นะครับ เมื่อสับตัวออกนะครับทำให้มันรับ damage ได้ประมาณหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเราก็มาดูทีมที่เราจะเล่นกันนะครับ ส่วนทีมที่เราจะเล่นนะครับก็เป็นทีมนี้นะครับเป็นทีมซุน Family นั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยโกคูซูเปอร์ไซย่า3ของเรานะครับแล้วก็ Ultimate โกฮังนั่นเองนะฮะแล้วก็เวจิโต้นะครับผมอยู่ตัวที่ 3 นั่นเองนะครับส่วนของที่เราจะใส่นะครับก็จะเป็นนี่นะครับเป็นของ GT นะบวกรีเลือดนะครับผมบวก Defense 2 ด้านนะครับผมแล้วก็จะเป็น Strike Attack นะครับต่อมานะครับจะเป็นของไซย่านะครับเผื่อซุน Family นะถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะเป็นบวก Strike Damage นะครับผมแล้วก็จะมี Defense 2 ด้านนะครับแล้วก็จะมี Pure Defense ทั้ง 2 ด้านเลยนั่นเองนะครับถ้ามี tag ไซย่าหรือว่า tag ไฮบริดไซย่าอยู่ในทีมทั้งคู่นะครับนั่นก็คือโกฮังของเรานั่นเองนะฮะต่อมาก็จะเป็นLegend Rank นั่นเองนะครับผม 45% Damage นะครับแล้วก็ 30% Defense นะครับเป็นของสายโจมตีใกล้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับเราก็ไปดูกันในเกมนะครับผม Let's go โอ้โห ม่วงทีม หลบ แท็บ หลบสวยมา บูแบบนี้ต้องบู เกี้ยว ตี <laughs> ปล่อยให้ตีด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมผมได้เขียวฟรีฮะ หลบครับ สวย ไป สวยงาม เกี้ยวสวยงามครับ ต่อเนื่อง ซับมา ใส่ ต่อเนื่อง เขียว <laughs> วิ let's go รับไป จะล็อกก็ล็อกอยากล็อกล็อกเลย แท็บ หลบสวยมาอยากล็อกล็อกเลย ต่อครับแบบนี้ Let's go ซับตี โอ้หมดแล้วเหรอหมดไวแท้ รับไป <laughs> ฟิว ลาก่อน อ้าวไม่ตายเว้ย หลบป่ะ หลบ ตีหลบ สวยงาม ซับโกนู เอ้ย <laughs>
オラたちの勝ちだ。
โอเค เย็ดแม่ อะไร
正々堂々。
รับไป สวย เยี่ยม ไปครับ ตีไป ตัดกาตัดเกตโง่ๆของมันออก ตี หลบ สวย ไปครับ ยาวๆแบบนี้ เราได้บัฟด้วย2 รอบแล้วนะจ๊ะ อย่าทำให้มันสูญเปล่าสิพ่อหนุ่ม แท็บ โอเค ลบโอเคเขียวครับไป <laughs> Let's go ครับ ยาวๆเชนสไตล์ไปเลยฮะ สวยแบบนั้นแหละ รับนี่ไป มาเปล่าโกจิต้า รับไปครับเต็มๆ อิ่มๆเลย อี รับไป <laughs> โอ้ยโดนด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยระหว่างอยู่ในเมนคือ ไม่กันเหรอเรียบร้อยดิ รับไป แท็บ ระหว่างที่กดเมนอยู่ไม่นับว่ากันเว้ยโอเคสวย มา สวยงาม เรียบร้อยหมดแล้วครับ โนโบรไกลไป ไกลไปนะหนุ่มมาเขียว วู้ Let's go boys it's time <laughs>
小さくなっても強さには変わりはねえみてえだな。
ซุนแฟม
うせえからって。
เขียวแม่งเลยสัตว์ <laughs> โง่ๆอย่างเงี้ยแหละมาไซ เชนไปครับเรามีโคนู สวยงามขอบคุณมาก มารับไป ยาวๆครับเรามีรถ ค่าคอสตัวเองด้วยนะฮะนี่ไงเชนอีกรอบนึงวิวปับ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 มา Let's go หลบเขียว ลบ ซับลบ โอ้ฟาก จัดมา เรามีตัดคิวไม่เป็นไรเอ้ยตัดการ์ดนะ นั่นแหละจบ เรื่องเงียบ แบนอีกรอบ แท็บ ไป โอ้สวย ไป ตัดคีย์ครับ รับไปอ๋อ มีอีกนะ <laughs> คิดไม่ถึงสิ รับไป ต่อครับ damage ขนาดนี้ สบายสบายเลยว่ะ สวยงาม มา สวยรับไปครับ ไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่ที่รู้คือคุ้มแน่นอนเอ้ ไม่ตายเว้ยแถบตรงนี้ เขียว หลบ สวย ลาก่อนว่า สับ เมน พุ่งไปหลบ รับไป ไม่อะ แท็บ สวย ลาก่อน เราไม่มี buff effect อยู่แล้ว มันไม่ได้ตัด attribute upgrade เราด้วย น่าจะแรงอยู่ โอเค มันโดนแบนฟ้าเหรอสวยมาตี ตี ลาก่อน ยังไม่ยอมตายเว้ย แทบ <laughs> ลาก่อนวะ
小さくなっても強さには変わりはねえみてえだな。
โอ้ศูนย์แฟนมา
ああ。
เลยแทบ อ้าวกูตี ตีเฮ้ยงั้นรับนี่ไป หลบเอ้ย สวยทำไร ตี สวยงามครับตี ไปมันไม่มีกันไฟละ สวยงาม thank you ว่ะ แท็บ ลบ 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 โอเค สับตีครับไป ต้องชนะ ก็แย่ ชนะก็แย่แบบนี้ ไล่มาดิ ไล่เปล่า ขอบคุณครับ รับฟ้าไป <laughs> มันไม่มีเกณฑ์หลบไงมันเลยต้องสับตัวนะแต่ว่าช่วยไม่ได้ แท็บ โอ้สวยเฮ้ยเอ้ยชิบหายละ โอเคปล่อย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 ให้มาอันติเมตมา นบ มีคนรับตีนแทนอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่เจ็บเลยวะน้อง ขอแรงๆกว่านี้ได้ปะ ขอแรงๆกว่านี้น้อง <laughs> สวย Let's go โอ้ได้เขียวอย่างหนึ่งด้วยเยี่ยโคเยี่ย Let's go ครับ เรียบร้อยแบบนี้ รอดยากบอกเลย อ้าวชิตไอ้นี่ก็มาไวเกิน รับไป มุกเดิมเดิมอ่ะ มา Let's go บาส สวย Let's go ครับแบบนี้ รับไปอิ่มอิ่ม ปาบ แถบ เอ้ยหลบสวย ดรอป สวย มา ลาก่อนวะสับครับ แถบ หลบ หลบหลบโอ้หลบไม่ทันอ่ะโดนเลยมาเรามีตัดคีย์อยู่ครับ แล้วก็ตัดการ์ดอีกรอบนึง <laughs> อันนี้มันไม่มีการเล่นแล้วครับเราก็จะเข้าไปแท็บนะแล้วก็ตีเลย อุ้ยเฮียโอ้โห มีเขียวโผล่จากไหนอ่ะ ไอ้บ้าเฮ้ย สวย thank you นะครับ let's go หลบ เมน หลบเฮ้ย แท็บ แท็บ ฟ้า <laughs>
小さくなっても強さには変わりはねえみてえだな。
น่าเบื่อว่ะนะ
よし、
แท็บ หลบโอเค drop อ้าวแม่มาด้วยกู drop อีกรอบงั้นนะ อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้นี่มันหาที่ตายนี่หว่า Let's go ไป ไม่มาเหรอได้อย่างนั้นอะ ไป ไม่อะไม่ ไปเล่นไกลๆครับ let's go ต่อ สับครับ แบนฟ้ามัน แท็บ หลบโอเค ไป ลัด ไม่ปราณี โอเคเฮียมีตั้งหลายการ์ด สวย
してもらうぞ。
Let's go บ้าเอ้ยคำนวณผิดนะ แย่เลยแบบนี้เขียวทันไหม สวย
ほら燃えてきたぞ。
ไซโอ้ฟาก ใครมันนึกว่าพี่เขียวเหมือนผมละครับ จัดมา
これだ。
ตายแน่เลยวะ โกหังผมรับ damage นี้ไม่ไหวแน่ รับไหวก็บ้าแล้วครับ ไม่ทันตลอดเลยอะผม นก ทันไหม ไซ สวย Let's go ซับ มา
待たせたな。
สวย ได้อยู่แบบนี้ ไม่วะ ขอโทษน้อง รับไป ดรอป ดรอป เขียว รับไป สวย
小さくなっても強さには変わりはねえみてえだな。
มาเลย
ああ、
สวัสดี
正々堂々。
หลบ สวย มาถึงก็สวยแบบนี้ ไป อ้าว มีฟ้าป่ะ หลบดิ โอ้โหนึกว่าจะหลบ
これだ。
<laughs> นึกว่ามันจะหลบครับผมก็เลยเขียวนะฮะ สวย ฉันตีก่อนน่ะ ขอโทษนะ ไปครับ รับไป โอเคแท็บ ตี หลบโอเค ตีครับ เขียวมา ตีสวย โหนบ เร็วไปว่ะหนุ่มดอบครับสวย อัลติเมทมา รับไป ฮู้ ราก่อนว่ะ รีซับเขาครับ แถบครับจังหวะนี้ตีเอ้ อัลติเมทสวยงาม รีมา หลบ อัลติเมทไปเลยครับ <laughs> ตอนแรกผมหลบก่อนเพราะผมนึกว่ามันจะตีไงมันกดเมนนะครับแบบว่าอากาศจะต้านกับกูแต่ว่าไม่ทันนะน้อง พี่ขอโทษนะ รับไป หลบสวย สับมา <laughs> ปิ้งไม่โดนว่ะน้องโอ้ชิต อันเนี้ยผมโดนละ ไซ ไปเลย มันไม่มีการ์ดครับมันก็เลยต้องกดอะนะ อุ้ยสวย ผมนึกว่ามันจะแบบว่าสไตล์เข้ามาเลยไง ไม่นะครับ ไม่นะครับผมมันไม่ตายนะครับแท็บครับ ไซส์หลบหลบ หลบ หลบ ไป let's go ไปยาวๆครับ3 ครั้งติดต่อกัน ยังไงก็ทันตายมึง รับนัดสุดท้ายไปเลยว่ะ ปาบวู้ สับ นายจะทำอะไรในฟ้าไม่ได้น่ะแถบครับโอ้ยจะ เอา <laughs> เฮ้ยแล้วดูอยู่ดีๆมันก็แหลกอ่ะโดนตียาวเลยตัดการ์ดอีกไป ตัดการ์ด สวยโอ้ฟาก โดนจังหวะนี้ เฮ้ย เขียว ดูค้าง <laughs> แต่ละตาในโหมดแรงคิดดูแล้วกันนะ ไอ้เหี้ย
おめえ強かったぞ。またやろうぜ。